สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Spiritualreading Tarot นะคะ วันนี้เป็นข้อความสั้นๆนะคะ เป็นคลิปข้อความสั้นๆ ที่อยากบอกกับคุณนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ มาดูกันว่า ข้อความที่อยากส่งถึงคุณ ข้อความที่คุณควรรู้ในตอนนี้ ไม่มีความบังเอิญนะคะ ที่คุณมาเจอคลิปนี้ ข้อความของคุณ หมายเลข24นะคะ หมายเลข10แล้วก็หมายเลข2แล้วก็หมายเลข12ใต้สำรับนะคะ สิ่งที่อยากจะบอกกับคุณในวันนี้สำหรับคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ ตอนนี้เป็นช่วงเวลาของการที่คุณจะต้องกลับมามีไฟอีกครั้งหนึ่ง กลับมาสร้าง passion ให้กับตัวเองอีกครั้งหนึ่ง กลับมาสร้างกำลังใจของตัวเองอีกครั้งหนึ่งให้ได้ อะไรที่มันเกิดขึ้นสถานการณ์ใดๆก็ตาม คุณก็ต้องปล่อยให้มันเป็นไปตามสถานการณ์นั้นๆ เพราะบางครั้งบางสถานการณ์คุณก็ไม่สามารถที่จะควบคุมสิ่งนั้นได้เลย ถึงแม้คุณจะพยายามทำดีที่สุดแล้วก็ตาม แต่สถานการณ์นั้นมันก็ยังสร้างความท้าทายให้คุณอยู่ ก็ต้องปล่อยวาง ยอมจำนนหมายถึงการปล่อยวาง การปล่อยวางกับสถานการณ์ที่คุณไม่สามารถควบคุมได้ และหันมาเรียกพลังงานชีวิตของคุณคืนมาอีกครั้งหนึ่ง หันกลับมาเข้าใจ สถานการณ์ เข้าใจว่าสถานการณ์นี้มันเกิดขึ้นมันจะต้องไม่มีความบังเอิญ มันเกิดขึ้นกับคุณ เพราะว่าต้องการให้คุณได้เรียนรู้อะไรบางอย่าง สถานการณ์นี้เกิดขึ้น เพราะต้องการให้คุณได้เข้าใจบางอย่างแน่นอน คุณจะต้องใช้สัญชาตญาณของตัวคุณ พลังงานเซนส์พลังงานการเขาเรียกว่าสัญชาตญาณการหยั่งรู้ในตัวของคุณน่ะ คุณจะต้องสัมผัสได้ โดยที่เลิกที่จะแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าเลิกที่จะไปรู้สึก สมมุติว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับคุณน่ะ มันท้าทายคุณมาก มันอาจจะเป็นบางเรื่องบางอย่างที่แบบไม่ได้ดั่งใจหรืออะไรก็ตามเนี่ย คุณจะต้องหันกลับมาวิเคราะห์แล้วว่าทำไมมันเกิดขึ้น ทั้งที่เราพยายามทุกอย่างแล้ว แต่ทำไมสถานการณ์นี้มันยังดูไม่โอเค ก็จะต้องมานั่งคิดและวิเคราะห์ให้ดี ด้วยสัญชาตญาณของตัวเองนี่แหละว่ามันเป็นเพราะอะไร มันอาจจะมีข้อผิดพลาดอะไรบางอย่างของคุณ หรือเหตุการณ์นี้ต้องการให้คุณก้าวข้าม หรือเรียนรู้อะไรในสิ่งนั้น คุณเป็นคนใจดี คุณเป็นคนที่ใจดีมากๆอยู่แล้ว ดังนั้นคุณจะต้องมองสถานการณ์นี้ให้มันเป็นในแง่ของ บวก ในแง่ของ สิ่งที่มันจะสร้างประโยชน์ให้กับคุณ ถึงแม้บางครั้งในสถานการณ์แย่ๆมันจะมองบวกยากก็ตาม แต่คุณก็จะต้องมองในแง่บวกให้ได้ เพราะมันจะทำให้คุณตัวคุณเองอะ เรียกคืนพลังงานชีวิต เรียก power ของตัวเองเข้ามาได้อีกครั้งหนึ่ง ให้หัวใจของคุณนำทาง หัวใจนะไม่ใช่ความคิด เพราะว่าถ้าเราเจออะไรที่มันไม่โอเคเนี่ย ความคิดมันจะนำทาง ความคิดก็คือ ความคิดมันคือการประมวลผลว่าความถูกต้องตรรกะที่เรามีตั้งแต่เด็กเล็ก ตั้งแต่เราศึกษามาตั้งแต่คนนู้นคนนี้บอกเนี่ย นั่นคือความคิด แต่สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกให้คุณใช้สัญชาตญาณการหยั่งรู้มันก็คือผลพวงมาจากจิตจากใจนี่แหละ ข้างในใจของคุณจริงๆนี่แหละ ว่าสิ่งนี้มันเกิดขึ้นเพราะอะไร คุณจะต้องยอมรับ บางครั้งเราไปใช้ตรรกะใช้สมองของเราอะส่วนที่เรามันผิดถูกผิดชอบชั่วดีอะไรต่างๆนานามากมายเนี่ยที่เราเคยวิเคราะห์มาเนี่ยบางครั้งมันก็แก้ไขสถานการณ์ไม่ได้ ดังนั้นจะต้องเปลี่ยนมุมมอง คุณจะต้อง เปลี่ยนมุมมองแล้วก็ใช้มุมมองใหม่ มุมมองที่ใช้ใจนำทางจริงๆอะ คลิปนี้นะมันเป็นข้อความสั้นๆก็จริงแต่แม่หมอพยายามจะเจาะข้อความของคุณให้เข้าใจง่ายที่สุด แต่บางครั้งมันจะเข้าใจยากเพราะว่ามันจะมีบางกรณีและบางคนที่ยังใช้ ความคิดที่แบบว่าเขา ทำกับเรา เขาทำผิดกับเรา เขาทำไม่ดีกับเรา เขานู่นนี่นั่น คือมันเป็นการส่งกระแสออกจากข้างนอกค่ะ มันจะวนเข้ามาหาจิตหาใจหรือหาสัญชาตญาณหรือ ตัวตนที่แท้จริงของคุณมันได้ยากไง ในตอนนี้แม่หมออยากจะให้คุณวางความคิด ภายนอกก่อน ถึงแม้สิ่งนั้นนะที่คุณคิดว่ามันจะถูกก็ตามนะ แต่ก็ต้องวางก่อนเพราะคุณจะต้องก้าวข้ามจุดนี้ไปให้ได้ คุณจะต้องก้าวข้ามสถานการณ์นี้ไปให้ได้ คุณจะต้องเก็บกุญแจดอกสำคัญในสถานการณ์นี้ให้ได้ มันคือสิ่งที่จะต้องพิสูจน์ตัวคุณ เหตุการณ์นี้จะต้องพิสูจน์เลยว่าคุณจะผ่านมันไปได้ยังไง ผ่านมันไปได้ยังไง แม่หมอก็เห็นกุญแจดอกหนึ่งของคุณก็คือความเมตตา ความเมตตา เป็นสิ่งสำคัญมากๆในการที่คุณจะก้าวข้ามสถานการณ์นี้ไปได้ แม่หมอไม่รู้ว่าคุณเจออะไร อยู่ในตอนนี้ แต่ความเมตตาจะนำทาง คุณรู้ว่าถ้าเกิดคุณโมโหหรือคุณตัดสินในแนวของเรื่องที่มันจะต้อง เดี๋ยวแม่หมอจะอธิบายยังไงดีล่ะ สมมุติว่ามีใคร มาทำไม่ดีกับคุณเนี่ย แล้วคุณตอบโต้เข้าไปแบบรุนแรงมากๆอย่างเงี้ย เพราะมันถูกแล้วที่จะต้องตอบโต้แบบนั้น เพราะมันเป็นการรักษาพื้นที่หรืออะไรก็ว่ากันไปอย่างเงี้ย แต่พอคุณตอบโต้ไปแรงๆแล้วคุณก็รู้สึกสงสารเขาอะมันมีอย่างนั้นไง มันถึงได้ยังแก้ไม่ได้สักทีมันมีความโกรธด้วย แล้วมันมีความสงสารอยู่ในนั้นด้วย มันเป็นสิ่งที่คุณต้องการที่จะก้าวข้ามตรงนี้ไปให้ได้ว่า เอ๊ะ แล้วฉันจะทำยังไงล่ะ ดังนั้นสถานการณ์นี้คุณจะต้องถอดรหัสมันออกมาก็คือว่าปล่อยมันเถอะ อะไรที่เราคิดว่า มันแย่มากๆ แล้วเขาทำไม่ดีหรือสถานการณ์นั้นมันไม่โอเคอะไรแบบนี้นะ ประมาณนี้นะ คุณจะต้องปล่อยแล้วก็ใส่ความเมตตาไป เมตตาทั้งเขาเมตตาทั้งเรา ถ้าเกิดเรายังตกอยู่ในสถานการณ์นี้อยู่ มันก็ทำให้เกิดทุกข์อ่ะ มันก็แก้ปัญหาไม่ได้ ดังนั้นน่ะ เสียงหัวใจของคุณนะก็คือการอยากให้อภัยแล้วก็ช่างเขาเถอะ ปล่อยเขาไปเถอะ ช่างเขาเถอะ มันคืออย่างน้อยที่สุดมันก็คือมายา อย่างน้อยที่สุดเราก็คือมาเล่นละครมาเล่น โลกสมมุติเนี่ย เรามามีบทบาทของชีวิตของต่างคนต่างมีบทบาทของกันและกัน คุณก็เลือกที่จะปล่อยวางตรงนี้ แล้วก็ ไปข้างหน้าต่อ เปลี่ยนฤดูกาลของตัวเองเลยว่า มันอาจจะ เขาเรียกว่ามันอาจจะดองคุณไว้เนิ่นนานด้วยเหตุการณ์นี้นะ กับการที่เราไม่ได้แบบปล่อยวางกับใครบางคนหรือเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งของคุณเนี่ย ไพ่วันนี้อยากจะออกมาบอกเลยให้คุณปล่อยสถานการณ์นี้ไปเลย แล้วก็ให้อภัยเขา ให้อภัยสถานการณ์นั้น แล้วก็ให้อภัยตัวเองด้วย ให้อภัยทุกอย่าง มีเมตตาต่อตัวเอง มีเมตตาต่อเขาด้วย ก็คือการเมตตาต่อตัวเองก็คือไม่ทำให้ทุกข์ละ ไม่เอาละ ออกจากจุดนี้ดีกว่า ไปสนุกกับจุดอื่นดีกว่า มีอะไรอีกเยอะมากมายเลยที่คุณจะต้อง ไปพิชิต มีความท้าทายอีกหลายเรื่องที่คุณจะต้องไปพิชิตมันอีกอย่างเงี้ย คุณก็จะต้องผ่านสถานการณ์นี้ไปได้โดยการปล่อยให้มันผ่านไป ในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้ว หรืออะไรก็มันเป็นอดีตไปแล้ว อดีตก็ไม่สามารถเรียกอะไรคืนมาได้แล้ว จะต้องเรียนรู้ว่าฉันจะต้องไม่อยู่จุดนี้อีก ฉันจะต้องไม่เจอเหตุการณ์นี้อีก ฉันจะต้อง ไม่เป็นแบบนั้นแบบนี้อีก ก็ต้องเรียนรู้ในจุดนี้ เก็บกุญแจดอกสำคัญไปว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้น สถานการณ์นี้มันเกิดขึ้นน่ะ คุณจะต้อง ผ่านสถานการณ์นี้ไปได้ยังไง ไม่ว่าสถานการณ์นี้คุณจะรู้สึกว่าตัวคุณเป็นเหยื่อ หรือเขาทำไม่ดีใดๆก็ตาม เราอย่าคิดว่าเราตกเป็นเหยื่อ เราจะต้องคิดว่าเราจะต้องออกจากจุดนี้ มันไม่เหมาะสมกับเรา สถานการณ์ที่มันทำให้เราทุกข์ใจ มันไม่มีความเหมาะสมเลย คุณเหมาะสมกับสถานการณ์ความสุขใจเท่านั้น คุณเหมาะสมกับความสุข คุณเหมาะสมกับการเติบโตในชีวิต แล้วก็คุณเหมาะสมกับความสุข ความรัก ความเมตตา นั่นแหละคือตัวตนของคุณ ถ้ามันเกิดโมโห เกิดไม่พอใจ เกิดอะไรออกมา เพราะมันไม่ใช่ตัวตนของคุณ สิ่งนี้ข้อความที่เริ่มที่จะแบบ คายออกมาให้แม่หมอได้เจาะลึกเข้าไปได้เนี่ยก็คือว่าคุณเป็นคนที่มีเมตตามากๆสติปัญญาของคุณจะเกิดจากการปล่อยวางจากการให้อภัยจากการมีเมตตาเพราะพลังงานของ feminine เนี่ยเยอะมากๆพลังงานของความรักเยอะมากๆนั่นแหละคือตัวตนของคุณนะถ้าคุณปล่อยวางให้อภัยเขานะคุณจะเห็นถึง power ของตัวเองพลังงานของคุณมันจะแบบ เพิ่มพูนขึ้นน่ะคุณจะมีกำลังใจในการใช้ชีวิตได้มากขึ้นกับการที่ไปเก็บไอ้เรื่องตรงนี้เอาไว้อะนะทิ้งมันไป release มันทิ้งไปเลยปลดปล่อยพลังงานที่มันไม่โอเคสำหรับคุณนะคะแล้วก็มาเริ่มต้นฤดูกาลใหม่เริ่มต้น passion เริ่มต้นความสดใส เริ่มต้น มันเหมือนได้มีไฟในการที่จะทำบางสิ่งบางอย่างอีกเยอะแยะมากมายที่คุณต้องการที่จะทำอะนะคะก็ข้อความวันนี้แม่หมอก็หวังว่าคุณจะเข้าใจแล้วก็หวังว่าคุณจะชอบนะคะฝากเป็นกำลังใจในช่อง Spiritual Reading Tarot ให้แม่หมอด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ